ทดสอบ
Everybody ที่ทุกคนอยากจะรักจะไปที่ไหนมีแต่คนอยากจะทักคนที่ในแรปมันไม่มีคำว่าหีที่พูดมานี่มึงรู้จักกันเหรอครับไอ้พวกกี่ทีพวกเฮนี่ก็ไม่จำว่าเพลงแทร็ปกูก็มีใช่ว่ากูจะไม่ฟังถ้าไม่พูดคำว่าหีแรปที่มีจะไม่ดังและคอมเมนต์เป็นคนดีถ้าเย็ดหีกันทุกวันที่มึงบอกกันว่าเพลงกูไม่เพราะ มึงดูนะเพลงที่กูทำแล้วก็ฟังกับไอสัตว์ในเพลงแรปไม่ใช่ป๊อปอ่ะกูไม่มานั่งอธิบายให้กับควายไม่เข้าใจกูไม่อยากมาทะเลาะอ่ะพวกนี้ไม่มีเชื่ออะไรทำเอาแต่เกียรติเอาแต่กัดเป็นน้ำกรดในกระเพาะอ่ะเพลงนี้ให้ควยโดยเฉพาะ กูได้เงินล้านคงไม่แปลกที่จะรวยตบหัวมึงแตกที่จะแจกมีแต่ควยพวกลิ้นสองแจกดีแต่แดกดีแต่อวยเพลงที่มึงแต่งไม่มีแก่นมีแต่กวงกับพวกอีดอกแจกแต้มกูไม่ชวนตีฝากพวกกระจอกเย็ดแม่อย่ามากวนตีนพกสมองด้วยสิ่งแรกถ้ามึงดวงดีมึงอมควยเก่งมากถือว่าควรมียังมีหลายอย่างว่าไอ้หนูเรื่องที่เมียกูไม่รู้ตอนกูพีตอนกูหนีไปชนเรียกชื่อเข้าห้องกันไปทีละคนอย่ามาทำหน้ามันเย็ดหีไม่ลงในแก๊งรู้จักพวกกูดีคนที่บ้านเด็กที่ก๊อปแทบทุกคนเรียกกูวีละชนมาเพลงที่แล้วเอากวีไปอมพอจบเพลงนี้มึงเอาหีไปดมจำจี้จับขยี้อยู่กับที่มะเขือเปาะแปะผู้ใหญ่เขามองว่ามันไม่เหมาะแหละน่ารักนุ่มนิ่มเหมือนจิบมาเกาะแกะจะเย็ดโหดได้ไงถ้าแรปยังเหยาะแยะเข้ามาฟังเพลงเหมือนเปิดควยกันให้ดูนอกจากนิ้วกลางแล้วนิ้วอื่นกูไม่ชูที่พวกมึงด่ามึงก็รู้มันไม่คูลขอโทษไอ้ทิศที่มึงคิดไม่ใช่กูอะ Everybody ที่ทุกคนอยากจะรักจะไปที่ไหนมีแต่คนอยากจะทักคนที่ในแรปมันไม่มีคำว่าหีที่พูดมานี่มึงรู้จักกันเหรอครับไอ้พวกกี่ที่พวกเฮนี่ก็ไม่จำว่าเพลงแทร็ปกูก็มีใช่ว่ากูจะไม่ฟังถ้าไม่พูดคำว่าหีแรปที่มีจะไม่ดังและคอมเมนต์เป็นคนดีถ้าเย็ดหีกันทุกวันที่มึงบอกกันว่าเพลงกูไม่เพราะ มึงดูนะเพลงที่กูทำแล้วก็ฟังกับไอสัตว์ในเพลงแรปไม่ใช่ป๊อปอ่ะกูไม่มานั่งอธิบายให้กับควายไม่เข้าใจกูไม่อยากมาทะเลาะอ่ะพวกนี้ไม่มีเชื่ออะไรทำเอาแต่เกียรติเอาแต่กัดเป็นน้ำกรดในกระเพาะอ่ะเพลงนี้ให้ควยโดยเฉพาะ
You're gonna make me fucking explode.
ห้องตาย What? เยาวลีวันมึงว่าพวกเฮียแม่งจ้องลาย
เปิดมาเลยเปิดมาเลยพี่ถ้าเกิดมันข้องใจมึงไม่เข้าใจมึงจ้องลายมึงน่ะระวังถ้าจะปิดอ่ะ
ถ้าไม่สนิทจะกูล่อไง
คุยสัตว์พ้องตาย
พ่องตายคุย เยาวลีวันกูว่ากูแม่งไม่ชอบใจ
เปิดมาเลยเปิดมาเลยพี่ถ้าเกิดมันข้องใจมาถึงเวลาที่มึงต้อง เกิดมาเป็นควายไม่มีสิทธิ์
มึงไปสถิตอยู่ในคอกไป
ตั้งสติดิสัตว์กวนสตีนกูมากเข้าลมกูมากขึ้นเห็นกูติ่มไม่ชอบต้องการเห็นกูบ้าพยายามดึงกูลงไปด้านมืดมึงรอรับแรงกระแทกได้เลยที่พวกกูยังไม่ทำให้โชว์แม่งไม่เคยด่าเพลงกูเชยได้เลยไอ้สัตว์รอรับสิทธิบัตรรับหมัดได้เลยเย็ดมาวีไฟมันก็ เอ เค เอ เค เอ พวกกูทำฮิปฮอปเต็มเพลงเป็นเทต้องขอโทษที่กูทำทรง เอ เอ็น เกมปาดเลือดฮิปฮอปกูเต็ม ดี เอ็น เอ ขอโทษที่โหดผิดมนุษย์มันนากูอะมนุษย์มึงอะมนุษย์กะลาส่วนพวกอีปูมึงควรยุบสภาเบรกไว้ก่อนเดี๋ยวมันทะลุเพดาน
ก็มองตายเมียมึงผิดเองที่มันนอกใจกูไม่รู้ว่าตอนนี้มันอยู่ห้องใครหรือว่ามันแอบเป็นหลบอยู่ในซ่องใดอยากจะหาเรื่องตอนนี้คือมันติดจะเอาผิดกูยังไงจับไม่ได้เพราะกูว่องไวเด็กเอ้ยเด็กดีมีหน้าที่อยู่สิบข้อถ้าไม่อยากโดนกูล่อมึงก็ท่องไปกูเห็นมึงและอยากที่จะเต้นแอโรบิกแนบสนิทตีนสะกิดไปเอาเลือดออกจากปากน้ำไม่เคยอาบไม่เคยแตะเพราะอยู่บ้านโลจิสติกน้ำเข้าเลือดมันมาอาบอยากให้กูขึ้นเพราะจะเอา
สวัสดีครับสวัสดีครับวัยรุ่น
ไปเรียกเพื่อนมึงมากราบพร้อมแล้วก็มาดีไอ้สัตว์ก็กูไม่ชอบใจน้องกูห้ามไว้สัตว์มึงรอดไปเชี่ยห้องตาย What เยาวลีวันมึงว่าพวกเฮียแม่งจ้องลาย
ฮะ
เปิดมาเลยพี่ถ้าเกิดมันข้องใจ
<coughs>
มึงจ้องลาย
เจด้ากลับมาแล้วนะครับเจโน่
ครับ อ่ะ เคสไหนดี ฮะ อันเคสไหนดีเอ่ย โอ้ยเคสไหนเหลือสองคน เคสไหนแล้วกัน
รอนะครับพี่ชาย
ครับ
นายเคสในต่อพี่มิยูนะครับ ยกเหล็กไหม
อะไรนะครับ
เหล็กเหมือนเดิม
วันวันวันเกิดพี่ปู้เหรอ
โอ้ยอย่าเลย
ใช่ครับลำแจ่ม
Happy birthday ครับ
ครับ
สุขมาก
ครับขอบคุณครับ
ๆตลอดเลยรวย
โอเคครับ อืมอืมอืม
เอ้ย เอ้ย ตอนดกน้ำกดควันเข้ามาในปากเดินเกมนี่กูไม่มีวันออกจาก บี เค เค สุภาพตะวันออกตรงนี้ไม่ได้อากาศหนาวทำไมควายก็ยังออกเพียงแค่เงินปึกน้ำมันอาจจะไม่ใช่คำตอบแล้วกูไม่รอแม่มาปลอมตอนที่แพ้ใครจะบอกกูจะปลอมหรือว่าแท้เย็ดแม่ดูที่คอนี่มันคือปลอมหรือว่าแท้เย็ดแม่กูไม่มีท้อแต่ว่ากูจะมีทัวเงินมาไวมันก็มีล้อตอนนี้ของพร้อมไม่มีกลัวไม่ตัวมีของมีบองไม่ค่อยมีหรอกพิธีรีตองบอกพวกเฮียให้มานั่งฟังกูซีซอยตอนที่พี่กูมาเมียมันก็เปิดขี้ล้อดอกไม่อยากจะเป็นทหารกูเลยโรงเรียน
รอดอกในการว่าบอกยังไม่ได้ไม่ได้รอรอว่าว่า
จอดปั๊มอยู่ที่ปตท
นี่เขาเสียงเขาเมา
เพลงมึงใน YouTube กูบอกว่ากูบอกว่าพวกเฮียนี่แม่งลูกกูว่าพวกมึงอะดูนูบไปแม่บอยกูหยุด fuck โอชา
นี่ดีกว่า กระแดมกระแดม
เรียบร้อยแล้วครับพี่ชาย
เรียบร้อยจริงหรือเปล่า
เรียบร้อยจริง เปิดเป็นเงียบพี่พี่โจก่อน
เข้าไปรับ quest ก่อนได้ไหม ไปรับ quest ก่อนนะ ได้ โจรถใครเอาไปได้หรือเปล่า
คันไหน
นู่นนะครับ
อุ๊ยขอโทษ
ลัมบอ
เอาไปเลยเอาไปเลย
โอ้โห
โอ้โหเพลง เฮ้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 
ลดเสียงไงพี่โจ๊ก
อ่านข่าวข้างนอก
บ้านมันอยู่ในเดือนสองคนไปซ่อนแนม อู้หูหูหูชน ไม่ชนมือซีบ กระแดมกระแดม รถพยาบาลเป็นคนต้องการ กินเบียร์ทำผมเปลี่ยนเสื้อผ้าสูบบุหรี่โอ้ยชิล ชิลชาด ลายเข่ายักษ์กังงอ อะ โอ้โหคนแรงแรงไปปะ
เชื่อผมเมาแล้วคิดถึงคนตลอดเลย yeah. คิดถึงเธอตลอดเลย yeah. ทำไมเธอไปไม่บอกเลย ฉันคิดอะไรไม่ออกเลย รอเธอที่รังสิตที่เดิม yeah. เป็นปีแล้วที่ไม่ได้เจอ ไม่รู้ใครดูแลเธอตรงนั้น หวังว่าเขาจะทำได้ดีกว่าฉัน yeah. เรื่องเรียนที่เธอหวัง yeah. หวังว่าเธอจะทำได้ดี yeah. เรื่องที่เธอผ่านมากับฉัน
เอ๊ะ อืมเพลง
นี่ไงปุ๊ก็ทำชุดนี่ ปุ๊
ครับ
ทำชุดเป็นใช่ปะ
ใช่ครับใช่
เนี่ยมาพายปรึกษาปุ๊ดิ
ทำอะไรครับพี่
อ่า ปุ๊ทำอะไรโปรแกรมนะ
Photoshop ครับ
อ่าเคยทำแบบไล่สีไหม
เคยครับ
อ่าเวลาไล่สีอะมันจะเป็นคลื่นๆไหมขีดๆอ่ะ
อืมมันจะแบบว่าดูเป็นชั้นๆใช่ไหมครับพี่
ใช่หนึ่งสองสี่ครับ
น่าจะถ้าถ้าปรับให้มันเป็น อ่าขนาดประเทศนี้ปรับได้แค่หนึ่งศูนย์สองสี่ใช่ไหมพี่
ใช่
ใช่ก็ต้องแตกอะครับพี่มันต้องปรับแบบ สอง เค สี่ เค อะ
แต่
ไม่ก็ ต้องไล่น้อยๆครับพี่ให้สีไม่ต่างกันเยอะ
เดี๋ยวลองไล่ไปแล้วก็พายลองมา test ดูนะ
ไอ้โจ๊กแมสขอเปิดเพลง
ของมาพายใช้สีอะไรไล่เป็นอะไร
สิบสามเลยครับโจคนเดียว
สีแดง
ต้องท่าเต้นนี้เท่านั้น
เพิ่งมาจบตอนหลัง
ข้างล่างดำเหรอ
ใช่ ไม่ได้ ติด
นี่โอ๊ย
ติดครับติด
เต้นต้องเต้นให้ตรงกับเพลงหน่อยเต้นให้ตรงกับเพลงหน่อยต้องท่าเต้นนี้
ไม่ตรงเหรอ
ไอ้ไม่ข้างแกพู
เท่าไหร่เท่าไหร่อะ เท่าไหร่อะ
อ่าเจ้ามาถึงต้านนี้ก่อนโจ๊ก
ลูกทุ่งจัดอะ
เจ้ามีน้
ท่าอะไรอ่ะเออท่าช้าแล้ว ท่าอะไรอ่ะโจ๊ก
อ่ามันชื่อจ้ามจ้ามเฟรส F R E S H
ลุงชอบฟังเพลงฟังเพลงลูกทุ่งเอาลุงไปไหนแล้ว
หัวสำรอง
โจ๊กเป็นคนอีสานเหรอ
บอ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 แม่น เคยได้เมียอีสานไงก็เลยแบบ
<laughs>
พอเว่าได้มั่ง พี่ไม่อยู่เป็นคนภาคไหนครับพี่ไม่อยู่เป็นคนภาคไหนครับ
เว้าบ่อยปะ เว้าบ่อยปะ
อ่ะ ก็ก็นิดนึงครับเวลาแบบเจอคนอีสานไงก็เว่านิดนึง
อ๋อ
พี่อยู่เป็นคนภาคไหนครับ
อีสาน
เฮ้ยใช่เหรอ
อืม
ไอ้สำเนียงไม่เห็นเหมือนเลย
อืมโจ๊กเหมือนกว่าอีก
สูงสูงไอ้จ้องนี่แบบสดๆนะ ยกเรียนรู้เลย
ต้องเรียนรู้ด้วยเหรอวิธีเว่าอ่ะ
เฮ้ยมันต้องสำเนียงไงพี่สำเนียงมันต้องปิ๊ง
อ๋อ
ให้พี่สอนไหมล่ะ
ยินดีครับบอมแมนอีหลา
<laughs>
เหมือนคนหลังก็มาตานี้ แต่ไอ้ไอ้ยงมันได้อีกท่าหนึ่งมันมาอยู่ไหนวะ โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
พี่ปูซ่อมรถ
โอเคครับ
ไอ้กาแค่
ไปพี่โจ๊กเอาลองเลย
เอ้ยแป๊บนึงนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเอาได้อีกท่าหนึ่งนะ
กระเป๋าสามเก้าห้าครับ เจ็ดร้อยครับ ขอบคุณครับ โอ้ลืมดูบัตร
อ่ะเดี๋ยวเปิดอีกเพลงนึงให้ลุงก่อนให้ลุงโดยเฉพาะเลย ไม่ต้องถามอันนี้แบบเดาใจไปเลย
ขอดูบัตรประชาชนหน่อยได้ไหมครับสุดหล่อ
ไอ้ลุง
ถ้าไม่อยากแดกบาริต้ากูมาโชว์บัตรประชาชนให้ดูด้วยครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณมากครับเดินทางปลอดภัยครับ
ให้ลุง
อืมเพลงโคตรเก่าเลยอะ
เป็นเหมือนกัน
ความตาน้องเอ๋ย
เป็นเหมือนกัน
ใช่เหรอ
ลุงลุง
ใช่
ถ้าผมทำให้เคยเป็นไหมวะไม่
ไอ้โจ๊กมันทายมันทายว่าพี่ลุงจะชอบเพลงอะไรมันก็เลยเปิดเปิดเพลงนี้ พี่ปูไป
เอาพี่ไม่อยู่ป่ะครับพี่
ไม่เคยฟังเพลงนั้นเลย
พี่ปูไป
อ๋อครับ
เป็นด้วยเหรอ เป็นที่ตุ๊กตาก็ได้
อ่าดูบัตรประชาชนด้วยครับ โอเคครับกระเป๋าสามเก้าห้าครับหกร้อยห้าสิบครับ
เห็นกากีนังที่ใส่อยู่ปะ
หมายถึงอะไรสูตรเหรอ
กากีนังเขาเปลี่ยนอยู่
ดูเอ็นกากินัง
เนี่ยลุงดูดิ
เรียบร้อยครับ ขอบคุณมากครับเดินทางปลอดภัยครับ
อ้าวทำไมถึงเป็นอ่ะ
นี่ท่านี้ต้องเต้นเพลงนี้ต้น อุ้ยผิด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 
ลุงหมายถึงอะไรของกากีนังที่มันเฟด
เป็นตัวหนังสือข้างหน้าไง
ดูเพลงเปิดเหรอ
แต่ข้างใต้กากีนังมันสีแดงหมดเลยนี่หว่า
ใช่
สึกก่อนจำชุดอะไรบ้างไหมวะ
พี่มิจูวันนี้แบบมีตังค์กินข้าวหรือยังครับ
ชุดโลเปสก็เฟดไม่เห็นเป็นเลย
นั่นแหละเด็ก
ที่เขาเฟดเหลืองตังอะทำไงวะเขาทำร้านไหนวะ
พี่ป้าพายมีเฟซไอ้โจ๊กอ่ะตอนนี้ไอ้โจ๊กจะพูดอะไรก็ต้องระวัง
ใช่เหรอ
อันแน่นอนมาก่อนไอ้
เลยไง
อันแน่นอน ช่วงนี้ไอ้โจ๊กไม่ได้เข้าเฟซเลยไง
โจกหรือเปล่า
พวกเราทำ
โจ๊กเพิ่งไปตั้งมาเมื่อ
โชว์ชุดดิ อยากเห็นฝีมือ
ไปก่อนนะพี่ปุ๊ไปเลยพี่ไปเลยพี่ปุ๊ไปเลย
แป๊บๆนะครับลุงไม่ได้ยิน ดีครับเตง
ยังได้เบาเสียงมากเลย
เฮ้ย คุณนั่นนี่
ครับไปเบาเองกระดาษข้างนอก
กระเป๋าอะไรครับเธอ
มีแกงหรือเปล่าครับเตง
พี่ป้าพาย
ไม่มีครับ
ขอชุดลายอนิเมะด้วย
สามเก้าห้าครับเตง
เอามาทำอะไรลายอนิเมะ
เอาไอ้โจ๊กใส่คนเดียวไงเอ้ยขนาดพี่ตำรวจก็ยังมีหลาย
ใส่เหรอ
พี่หมอก็มีหลาย
โอเคครับเตง
เสื้อยืดมีอะไรถูกไหม จ้างน้อยหน้าที่ไหนเราใส่ตัวเดียววนวนวนโอ้ยเป็นสาตายเลย นี่เลยของไอ้โจ๊กขอแบบลายเดียวกับรถโจ๊กเลยอนิเมะ
ต้องโชว์แล้วป่ะ
อ่ะให้ให้ให้เพื่อนยืมมาจกบนอยู่ครับ
เห็นบัตรแก๊งมาครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเพลงดับเพลงดับก่อน
นะ
ไปครับเธอไป
ง่าย
เดี๋ยวเตง
เดี๋ยวหนูไปดูไอ้นี่ดีกว่าโปโลหมอ
ไปครับไป
นะครับ ทิ้งแฟนเหรอ
แม่ครับแม่
อ๋อแม่โอเค เอาว่าเขาเดินทางไปเขา ลุงว่าไงนะครับลุง
ไปกัน
ให้ทำอะไรนะครับ
โอ้ฝีมือทำชุดช่างนั่นหนูไว้เลย
เอาเป็นชุดชุดยังไงครับลุง
ชุดอะไรก็ได้ที่ช่างมันใส่แล้วเหมาะ
เสื้อฮู้ดเสื้อยืดอย่างนี้เหรอครับหรือว่าเป็นเสื้อช่างแบบนี้
อะไรเลย อยากเห็นฝีมือไง
ได้ครับสีสีอะไรครับลุง
ปีจะตายเลย
สีอะไรก็ได้เหรอ
เออ
สองสีได้ไหมลุง
ได้หมดทุกสี
โอเคครับ แบบอีกตัวหนึ่งหนึ่งสีอีกตัวหนึ่งหนึ่งสีได้ใช่ไหม
ได้หมด
โอเคครับ อ่ะปูออกเวรเลยนะไปทำงานแล้วเอ๊ะไปทำรถไอ้เสื้อแล้ว
ก็อยู่ในเมืองทำก็ได้นี่ทำไมอะ
โอเคครับ
เราก็หันหน้าเข้ากำแพงสิ
โอเคครับลุง
ต้องขอข้าวหน่อยครับ
เรียกอะไร
เลขสองสี่ห้า ยกจะตุยเลย นี่ลุงลุงลองฟังไปนี่เลยผู้หญิงเสียงโคตรเซ็กซี่อ่ะ
เดี๋ยวทุกคนไปก่อนทำเสื้อก่อนทางนั้นหรือว่าอะไรทำเสื้อเลยดี ค้างตายว่ะ เปิดเกมด้วย
ก็แบบว่าพยายามจะมองตา ก็ไม่มองพยายามจะมองเธอ